ทุกคนนี่เลยกระทงยักษ์นะคะถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้อีลาเรียนจบจากมขนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะคลิปนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ งานสีฐาน Festival นะคะ คือเป็นงานลอยกระทงประจำปีของมขที่เขาจัดเนาะก็คือเขาเริ่มวันที่ 25 26 27 นะคะอีลามามื้อนี้เป็นมื้อที่ 2 พามาเบิ่งบรรยากาศยามกลางเว็นก่อนเดี๋ยวมื้อแลงพามาเบิ่งกลางคืนอีกแต่ว่าเดี๋ยวจะลงคลิปเบิ่งในมื้อถัดไปนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคนไป นี่เขาจะตกแต่งด้วยโคมไฟแบบนี้ทุกปีเลยทุกคนเขามีให้วาดความแต่ละปีแต่อีลาบ่เคยได้ไปวาดนำเพิ่นเลย <laughs> นะคะ อันนี้ค่ะว่าบรรยากาศกลางวันเราก็จะมีกระทงบกอยู่ตรงนี้ กลางคืนมีหมอลำพร้อมเลยทุกคนเพิ่นมักเบิ่งหมอลำเนาะก็มาเบิ่งได้เขามีหมอลำมีเวทีประมาณ3เวที แล้วก็มีงานแสดงศิลปะพร้อมนะคะทุกคนเดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง <laughs> ค่ะทุกคนตรงนี้ก็คือบริเวณคุ้มสีฐานม.ขอนแก่นนะคะ โอ้ย นี่ อันนี้บ่รู้อีลาบ่แน่ใจว่าเอิ้นว่าหยังเนาะ ส่วนใหญ่เลยนะมีรูปต่างๆที่ ทุกคนว่าเป็นตัวอิหยัง เออแต่ว่าก็คือช้างอยู่ในวัดหนึ่งเนาะเพราะมันมีงูไง แต่ว่าอาจจะบ่แม่นก็ได้ แต่บ่แน่ใจว่าคือตัวหยังยุง หรือว่าเป็นยุง ยุงยักษ์ ยุง ยอยุง เป็นสไตล์แบบ ไปเดี๋ยวอีลาจะพาเบิ่งมองลอยกระทงนะทุกคนเนี่ยค่ะมองจุดลอยกระทงมาได้เพื่ออยากลอยนำอีลามื้อแลงเอาไปมื้อแลงมื้ออื่นนะคะทุกคน นี่ แต่ว่ามื้อแลงอะ อีกบรรยากาศแบบนี้คนจะเต็มแฮง อีหล่าก็เลยมาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าให้เบิ่งก่อนนะคะ อุ้ย มันมีน้องมาลอยกระทงให้ดู เห็นไหม เขาก็ไปหาอยากลอยแต่ตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ฮอดมื้อนะคะทุกคน ทุกคน นี่เลยกระทงยักษ์นะคะ กระทงยักษ์ที่อัน มข. เพิ่นสร้างไว้นะคะ 60 ปี มข. นะคะ ก็เลยติดฝาก นี่ค่ะทุกคน ป๊าด งามแฮงนะคะ มาเบิ่งงานจริง งานละเอียดแล้วก็งามแฮงที่ห้องทาง 60 ปี มข. นะคะทุกคน ถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้ อีหล่าเรียนจบจาก มข. นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือบรรยากาศกระทงบก เดี๋ยวเบิ่งยามมื้อแลงนะ จะมีสีสันแบบสวยงาม เดี๋ยวพา FC มาเบิ่งเนาะมื้อแลงนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวอีหล่าขอตัวก่อน เป็นคลิปสั้นๆ มาฝาก พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงกลางเว็นนะคะ ผู้ใดอยากมาก็ฟ้าวมาเด้อนะคะ เขาจัด 25 26 27 นะคะ พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ จะได้คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า ที่สำคัญมีหมอลำพร้อมเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำมี น่าจะจัดอยู่แถวๆ นี้แหละ เดี๋ยวอีหล่าพาเบิ่งมื้อแลงบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย ไปละ โอ๊ย ไปค่ะทุกคน อีหล่าไปก่อนนะคะ เพราะว่าแดดแฮงตอนนี้ก็เลยสิดำก่อน มื้อแลงจะมาเบิ่งใหม่ โอ้ ขอโทษ <laughs> เป็นโทษนะทุกคน บ๊ายบาย